ปัญหาปวดตึงคอบ่าไหล่นะคะ เป็นปัญหาที่พบได้บ่อยในปัจจุบันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในวัยรุ่นนะคะ วัยผู้ใหญ่หรือวัยผู้สูงอายุนะคะสำหรับวัยรุ่นนะคะ และวัยผู้ใหญ่หรือวัยทำงานนะคะ ปัญหานี้เกิดจากลักษณะการใช้งานที่ผิดท่าค่ะ การนั่งนานๆนะคะ การก้มเล่นโทรศัพท์มือถือนะคะ หรือเกิดจากภาวะความเครียดค่ะ ส่วนในวัยผู้สูงอายุนะคะ ก็จะเกิดจากการที่ขาดการยืดเหยียดร่างกายนะคะ การมีโครงสร้างร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะปามก็จะมาชวนทุกท่านนะคะ เช็คร่างกายของตนเองนะคะ แล้วก็ชวนทุกท่านยืดเหยียดร่างกายนะคะ คลายกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ รวมถึงออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อด้วยค่ะ จากการเปลี่ยนแปลงไปของโครงสร้างร่างกายของผู้สูงวัยนะคะ เราก็จะพบปัญหาหนึ่งที่พบบ่อยได้มากในผู้สูงอายุนะคะ ก็คือลักษณะของอาการไหล่ห่อคอยื่นหลังค่อมนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะปามจะชวนทุกท่านมาเช็คดูว่าเรามีลักษณะอาการเหล่านี้หรือไม่นะคะ เริ่มต้นจากให้เราหันหน้าเข้ากระจกบานใหญ่ค่ะ ดูลักษณะของศีรษะนะคะ ว่ามีลักษณะเอียงหรือบิดหมุนไปทางด้านใดด้านหนึ่งหรือเปล่านะคะ แล้วก็มีไหล่ที่งุ้มเข้ามาทางด้านหน้ามากเกินไปหรือไม่นะคะ เมื่อมองกระจกทางด้านข้างนะคะ เราจะเห็นว่าลักษณะใบหูนะคะ จะตรงกับหัวไหล่นะคะ แต่ในผู้สูงวัยบางท่านนะคะ ที่มีลักษณะคอยื่นค่ะ จะมีลักษณะใบหูที่ยื่นมาด้านหน้ามากกว่าปกตินะคะ แล้วก็มีหลังที่งุ้มแล้วก็ค่อมเข้ามาทางด้านหน้านะคะ เพราะฉะนั้นในอาการเหล่านี้ค่ะ เราจะมาชวนทุกท่านนะคะ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่รวมถึงการบริหารร่างกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของคอบ่าไหล่ไปด้วยกันค่ะ ค่ะสำหรับในท่าแรกนะคะ ที่จะมาชวนทุกคนยืดเหยียดนะคะ ก็คือกล้ามเนื้อคอทางด้านหน้าค่ะ ให้ทุกท่านนะคะ ชูนิ้วโป้งขึ้นมาค่ะ แล้วก็แปะไว้ที่บริเวณคางค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เงยคางขึ้นค่ะ เราจะยืดท่านี้ค้างไว้นะคะ 10 วินาทีค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ค่ะ ค่อยๆผ่อนศีรษะลงค่ะ ถ้าทุกท่านมีเวลานะคะ เราก็จะทำซ้ำ 2-3 ครั้งนะคะ สำหรับท่าต่อไปค่ะ เป็นท่ายืดต้นคอทางด้านหลังนะคะ ให้ชูมือขึ้นมาในลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็นำไปแปะไว้ที่หลังศีรษะนะคะ หุบศอกมาทางด้านหน้าค่ะ แล้วก็ก้มศีรษะลงค่ะ เราจะรู้สึกตึงบริเวณคอทางด้านหลังนะคะ ถ้ารู้สึกตึงแล้วเราจะค้างท่านี้ไว้ 10 วินาทีค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ค่ะ หลังจากนั้นค่อยๆเงยศีรษะขึ้นค่ะ กางข้อศอกออก แล้วก็ลดมือลงค่ะ ต่อไปนะคะเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อคอทางด้านข้างบ้างนะคะ ให้นำมือซ้ายนะคะไขว้หลังค่ะ และยกมือขวาขึ้นค่ะ แปะไปที่บริเวณหูซ้ายนะคะ แล้วเอียงศีรษะไปทางขวาค่ะ เราจะรู้สึกตึงบริเวณบ่าทางด้านซ้ายนะคะ ถ้าตึงแล้วเราจะค้างไว้ 10 วินาที ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ค่ะ ค่อยๆคลายมือออกนะคะ แล้วก็ลดมือลงค่ะ เราจะทำแบบนี้อีกข้างหนึ่งนะคะ ให้นำมือขวาไขว้หลังค่ะ แล้วยกมือซ้ายขึ้นค่ะ แปะไปที่บริเวณหูขวานะคะ หลังจากนั้นค่อยๆเอียงศีรษะไปทางด้านซ้าย จะรู้สึกตึงบริเวณบ่าทางด้านขวาค่ะ ถ้ารู้สึกตึงแล้วเราจะค้างท่านี้ไว้ 10 วินาทีค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ค่ะ ค่อยๆดึงศีรษะกลับมานะคะ แล้วก็คลายมือออกค่ะ ถ้าต่อไปนะคะ ขยับลงมาด้านข้างบ้างค่ะ เราจะยืดกล้ามเนื้อบริเวณหน้าอกทางด้านหน้านะคะ ให้ชูมือขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แปะไว้ที่บริเวณศีรษะทางด้านหลัง เงยหน้าขึ้นแล้วกางข้อศอกออกแบบนี้ค่ะ ถ้ารู้สึกตึงแล้วเราจะค้างท่านี้ไว้ 10 วินาทีค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ค่ะ ค่อยๆดึงศีรษะกลับมานะคะ หุบศอกมาทางด้านหน้าและค่อยๆลดมือลงค่ะ เราจะมาชวนทุกท่านนะคะ ยืดกล้ามเนื้อสะบักกันค่ะ เริ่มต้นจากเหยียดแขนซ้ายมาทางด้านหน้าค่ะ หลังจากนั้นพับเข้าหาลำตัวนะคะ แล้วก็สอดแขนขวานะคะ มาล็อกเอาไว้ค่ะ ยืดตัวขึ้นนะคะ เราจะรู้สึกตึงบริเวณสะบักฝั่งซ้ายค่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ เราจะไปยืดท่านี้ค้างไว้ 10 วินาทีค่ะ เริ่มนับเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ค่ะ ค่อยๆคลายมือออกนะคะ หลังจากนั้นเราจะทำสลับข้างค่ะ โดยการเหยียดแขนขวาไปทางด้านหน้านะคะ พับแขนขวาเข้าหาลำตัวแบบนี้ถูกต้องค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ยกมือซ้ายขึ้นล็อกเอาไว้นะคะ เราจะรู้สึกตึงบริเวณสะบักฝั่งขวานะคะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ค่ะ ค่อยๆคลายมือออกและลดมือลงค่ะ สำหรับการยืดสะบักนะคะ ก็สามารถทำได้ 2-3 ครั้งต่อ 1 เซตค่ะ ในท่าต่อไปนะคะ จะชวนทุกคนนะคะ มาบริหารกล้ามเนื้อรอบๆหัวไหล่กันนะคะ โดยการที่นำมือทั้งสองข้างแตะบริเวณหัวไหล่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะหมุนแขนเป็นวงกลมนะคะ มาทางด้านหน้า 10 ครั้ง และไปทางด้านหลัง 10 ครั้ง ช้าๆนะคะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ หมุนแขนเป็นวงกลมนะคะ 1 ค่ะ วงใหญ่ๆเลยนะคะ 2 ค่ะ 3 ค่ะ 4 ค่ะ 5 ค่ะ หมุนเป็นวงกลมนะคะ 6 ค่ะ 7 ค่ะ 8 ค่ะ หมุนมาทางด้านหน้าค่ะ 9 และสุดท้าย 10 ค่ะ หลังจากนั้นเราจะหมุนย้อนกลับในลักษณะไปทางด้านหลังแบบนี้นับ 1 ค่ะ 2 ค่ะ 3 ค่ะ 4 ค่ะ 5 ค่ะ 6 ค่ะ 7 ค่ะ 8 ค่ะ 9 ค่ะ และสุดท้ายนะคะ 10 ค่ะ หลังจากนั้นค่อยๆลดมือลงและคลายมือออกค่ะ ท่าสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะประสานมือไปทางด้านหลังค่ะ แล้วเหยียดแขนไปทางด้านหลังในลักษณะนี้เงยหน้าขึ้น ท่านี้จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อหน้าอกทางด้านหน้า แล้วก็ต้นแขนทางด้านหน้านะคะ ถ้าตึงแล้วเราจะค้างท่านี้ไว้ 10 วินาทีค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ค่ะ ค่อยๆลดมือลงค่ะ คลายมือออกค่ะสำหรับการยืดกล้ามเนื้อนะคะ เป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ แต่ไม่สามารถทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงได้นะคะ ในวันนี้ค่ะปามจะมาชวนทุกคนนะคะ เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่นะคะ ด้วยอุปกรณ์ที่เราหาได้ง่ายๆในบ้านของเรานะคะ อย่างเช่นผ้าขนหนูร่ม หรือไม้เท้าหรือว่าลูกบอลค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ สำหรับการออกกำลังกายด้วยผ้าขนหนูนะคะ มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ เราสามารถใช้ผ้าขนหนู1ผืนนะคะ ที่มีความกว้างประมาณหัวไหล่นะคะ มาช่วยในการออกกำลังกายได้นะคะ แต่ถ้าหาผ้าขนหนูไม่ได้นะคะ เราสามารถใช้ร่มหรือไม้เท้าได้นะคะสำหรับท่าที่ออกกำลังกายด้วยผ้าขนหนูนะคะ เราจะเหยียดแขนมาตรงๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็จับผ้าขนหนูให้แน่นนะคะ หลังจากนั้นเราจะค่อยๆยกแขนขึ้นค่ะ ยืดตัวขึ้นนะคะ โอเค แล้วค่อยๆลดแขนลงระดับหัวไหล่ค่ะ ทำแบบนี้นับเป็น1ครั้งนะคะ เราจะทำทั้งหมด10ครั้งค่ะ ยืดตัวขึ้นนะคะ แล้วค่อยๆลดแขนลงค่ะ ครั้งที่2ค่ะ ค่อยๆยกแขนขึ้น แล้วค่อยๆลดแขนลงช้าๆ ครั้งที่ 3 ค่ะ ศอกเหยียดตรงนะคะ ยกแขนขึ้นค่ะ แล้วค่อยๆลดแขนลงช้าๆ ครั้งที่ 4 ค่ะ เราจะรู้สึกเมื่อยๆบริเวณหัวไหล่นะคะ ยกแขนขึ้น ลดแขนลงช้าๆ ครั้งที่ 5 ค่ะ อีก 5 ครั้งนะคะ ยกแขนขึ้นค่ะ ค่อยๆลดแขนลงช้าๆ ครั้งที่ 6 ค่ะ ยกแขนขึ้นค่ะ ลดแขนลงช้าๆ ครั้งที่ 7 นะคะ ยืดตัวตรงไว้นะคะ ยกแขนขึ้นค่ะ ค่อยๆลดแขนลงช้าๆ ครั้งที่ 8 ค่ะ อีก 2 ครั้งนะคะ ยกแขนขึ้นค่ะ ค่อยๆลดแขนลงช้าๆ ครั้งที่ 9 ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ยกแขนขึ้นค่ะ แล้วค่อยๆลดแขนลงช้าๆ ครั้งที่ 10 ค่ะ ค่อยๆลดผ้าขนหนูลงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการออกกำลังกายด้วยผ้าขนหนูที่หาได้ง่ายๆในบ้านของเรานะคะสำหรับผู้สูงวัยท่านใดนะคะ ที่ไม่สามารถยกแขนได้จนสุดนะคะ ผู้ดูแลก็สามารถที่จะเข้ามาช่วยประคองได้นะคะ ในการออกกำลังกายค่ะ สำหรับท่าต่อไปนะคะ เราจะมาบริหารกล้ามเนื้อบ่ากันนะคะ ด้วยการใช้ขวดน้ำนะคะ เราจะจับขวดน้ำนะคะ ในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็เหยียดแขนไปทางด้านข้างค่ะ กางแขนเล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ยักไหล่ขึ้นค่ะ แล้วค้างไว้ 3 วินาทีนับ 1 2 3 แล้วค่อยๆลดแขนลงนะคะ นับเป็น 1 ครั้ง เราจะทำทั้งหมด 10 ครั้งนะคะ ทำต่อไปเลยนะคะ ยักไหล่ขึ้นค่ะ นับ 1 2 3 ค่อยๆผ่อนไหล่ลงนับ 2 นะคะ ยักไหล่ขึ้นค่ะ นับ 1 2 3 ดึงไหล่ลงค่ะ ยักไหล่ขึ้นค่ะ นับ 1 2 3 ยักไหล่ลงค่ะ ยักไหล่ขึ้นนะคะ นับ 1 2 3 แล้วดึงไหล่ลงค่ะ 4 ยักไหล่ขึ้น 1 2 3 แล้วยักไหล่ลง 5 อีก 5 ครั้งนะคะ ยักไหล่ขึ้นค้างไว้ 1 2 3 แล้วดึงไหล่ลง 6 ค่ะ ยักไหล่ขึ้น 1 2 3 แล้วดึงไหล่ลง 7 ค่ะ ค่อยๆยักไหล่ขึ้นนะคะ แล้วค้างไว้ 1 2 3 แล้วค่อยๆดึงไหล่ลงครั้งที่ 8 ค่ะ อีก 2 ครั้งนะคะ ยักไหล่ขึ้นค่ะ แล้วนับ 1 2 3 ค่อยๆดึงไหล่ลงค่ะ 9 นะคะ และยักไหล่ขึ้นครั้งสุดท้ายค่ะ นับ 1 2 3 ค่อยๆดึงไหล่ลงครั้งที่ 10 นะคะ โอเคค่ะสำหรับผู้ที่เริ่มออกกำลังกายนะคะ ก็อาจจะยักไหล่โดยที่ไม่ใช้อุปกรณ์ก่อนก็ได้นะคะ และถ้าทำท่าทางที่ถูกต้องแล้วนะคะ ก็สามารถเสริมความแข็งแรงด้วยการใช้ขวดน้ำแบบนี้ได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับท่าต่อไปนะคะ เป็นท่าบริหารร่างกายนะคะ บริเวณกล้ามเนื้อหลังส่วนบนนะคะสำหรับใครที่มีถุงทรายนะคะ ก็ให้ใส่ถุงทรายไว้ที่ข้อมือในลักษณะนี้นะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่มีนะคะ ก็สามารถออกกำลังกายโดยไม่ใช้อุปกรณ์ได้ค่ะ เราจะเริ่มต้นจากนะคะ ยกแขนมาแบบนี้นะคะ หันฝ่ามือออกนะคะ แล้วค่อยๆกางข้อศอกออกแบบนี้บีบสะบักเข้าหากันแบบนี้ค่ะ นับเป็น 1 ครั้งนะคะ หุบแขนเข้าค่ะ กางแขนออกแบบนี้นับ2ค่ะทำทั้งหมด 10 ครั้งนะคะ หุบแขนเข้า กางแขนออกนับ 3 ค่ะ หุบแขนเข้าค่ะ กางแขนออกบีบสะบักเข้าหากันนับ 4 ค่ะ หุบแขนเข้า กางแขนออกนับ 5 ค่ะ หุบแขนเข้าค่ะ กางแขนออกบีบสะบักเข้าหากันนับ 6 ค่ะ หุบแขนเข้า กางแขนออกบีบสะบักเข้าหากันนับ 7 ค่ะ หุบแขนเข้า กางแขนออกบีบสะบักเข้าหากันนับ 8 ค่ะ อีก 2 ครั้งนะคะ หุบแขนเข้า กางแขนออกบีบสะบักเข้าหากันนับ 9 ค่ะ และสุดท้ายค่ะ หุบแขนเข้าค่ะ กางแขนออกและบีบสะบักเข้าหากันนับ 10 ค่ะ หลังจากนั้นค่อยๆลดมือลงค่ะ สำหรับท่านี้นะคะที่เราสามารถทำได้นะคะ 2-3 ครั้งต่อ 1 เซตค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะปามจะมาชวนทุกคนนะบีบลูกบอลกันนะคะเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหน้าอกกันนะคะ เริ่มต้นจากนะคะให้หาลูกบอลขนาดพอดีมือนะคะ หลังจากนั้นนำฝ่ามือของเรานะคะ ประกบเข้าหาลูกบอลแบบนี้ค่ะ กางนิ้วมือออกกว้างๆนะคะ แล้วก็กางศอกออกค่ะ นั่งยืดตัวตรงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ทุกท่านบีบลูกบอลเข้าหากัน แล้วค้างไว้ 1 2 3 นะคะ แล้วค่อยๆคลายออกแบบนี้นับเป็น 1 ครั้งค่ะ เราจะทำทั้งหมด 10 ครั้งนะคะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ บีบลูกบอลเข้าหากันนะคะ แล้วนับ 1 2 3 คลายออก ครั้งที่ 1 ค่ะ บีบลูกบอลเข้าหากันแล้วนับ 1 2 3 คลายออกครั้งที่ 2 ค่ะ บีบลูกบอลเข้าหากันนะคะ แล้วนับ 1 2 3 คลายออกครั้งที่ 4 ค่ะ 4 แล้วนะคะ บีบลูกบอลเข้าหากันค่ะ แล้วนับ 1 2 3 คลายออกครั้งที่ 5 ค่ะ อีก 5 ครั้งนะคะ ออกแรงบีบลูกบอลเข้าหากันค่ะ แล้วนับ 1 2 3 คลายออกครั้งที่ 6 ค่ะ ออกแรงบีบลูกบอลเข้าหากันค่ะ แล้วนับ 1 2 3 คลายออกครั้งที่ 7 ค่ะ ค่อยๆ บีบลูกบอลเข้าหากันนะคะ แล้วนับ 1 2 3 แล้วคลายออกครั้งที่ 8 ค่ะ อีก 2 ครั้งสุดท้ายนะคะ ออกแรงบีบลูกบอลเข้าหากันแล้วนับ 1 2 3 ค่อยๆ คลายออกครั้งที่ 9 นะคะ และครั้งสุดท้ายค่ะ บีบลูกบอลเข้าหากันแน่นๆเลยนะคะ แล้วนับ 1 2 3 แล้วค่อยๆ คลายมือออกครั้งที่ 10 ค่ะ หลังจากนั้นค่อยๆ ลดมือลงพักแขนพักมือสักครู่นะคะ
ติดตาม How to สมองใสใจสบาย ได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับผู้ที่สนใจสมัครสมาชิกชมรมสมองใสใจสบายได้ที่ Line @healthybrain-mind หรือดูรายละเอียดในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน ทั้งทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะไม่พลาดการติดตาม และส่งต่อข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากสบายดี 45 plus ค่ะ